ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตรสองตัวบนนะครับ ชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สองตัวบนสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหลักพัน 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 บวกหลักพันนะครับ บวกกันสี่ครั้งนะครับ บวกหลักสิบบน บวกด้วยหกคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับ บวกหลักพัน บวกหลักพัน บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยบน บวกกันสองครั้งบวกหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับนะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับหลักหมื่นนะครับก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักพันนะครับสี่ครั้งก็คือเลขห้านะครับบวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขสามแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่เจ็ดหลักนะครับ ที่จะนำมาบวกกันหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกห้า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 บวกสามบวกหกผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสอง นะครับ เราก็ นะครับเราก็จะได้เลขสองมาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักพันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขห้า <coughs> นะครับเลขห้านะครับผม บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ นะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับที่นำมาบวกกันนะครับก็จะมีอยู่เจ็ดหลักนะครับเหมือนกันกับหลักสิบนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สามบวกห้าบวกห้าบวกแปดบวกแปดบวกเจ็ดบวกหก นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่สิบสอง นะครับ เราก็จะได้เลขสองมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือสอง สองนะครับในงวดนี้นะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวบนนะครับก็คือ สอง สองนะครับ เลขสองนะครับก็เข้าทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับตรงๆ ต่อไปนะครับงวดต่อไป หลักหมื่นนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักพันนะครับสี่ครั้ง ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขสอง นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ เก้าบวกศูนย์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 บวกสองบวกหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ดมาในหลักสิบ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักพันสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหกคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย เก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์มาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ นะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับก็คือเจ็ดศูนย์ นะครับ ผลที่ออกนะครับในงวดนี้นะครับก็คือสองตัวบน ก็คือ เจ็ด ศูนย์นะครับ นะครับเลขเลขเจ็ดนะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขศูนย์ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไป หลักหมื่นนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักพันสี่ครั้งนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักสิบบนนะครับ สิบบนก็คือเลขเจ็ด แล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ เจ็ดบวกสอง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 บวกเจ็ดบวกหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปดมาในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือ เลขเจ็ด บวกหลักพันสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยบน สองครั้งนะครับ ก็คือเลขศูนย์ นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย เจ็ดบวกสองบวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ดมา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัว ครบ นะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือแปด เจ็ดนะครับผมในงวดนี้นะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนนะครับก็คือ แปด เจ็ด นะครับ เลขแปด ก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขเจ็ดก็เข้าหลักหน่วยตรงๆ นะครับผมสูตรนี้ก็คำนวณย้อนหลังสามงวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับบางทีก็พูดผิดพูดถูกนะครับ นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับดูกันฟรีๆนะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมาดูกันต่อเลย นะครับหลักหมื่นนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักพันนะครับสี่ครั้ง ก็คือเลขศูนย์นะครับ บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ ศูนย์บวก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 แปดบวกหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบสี่ นะครับ เราก็จะได้เลขสี่มา ในหลักสิบ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือเลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับ บวกหลักพันสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยบนนะครับสองครั้งก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้าบวกหก นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้านะครับ เราก็จะได้เลขห้ามาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับสองตัวครบ ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือสี่ ห้านะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่สองพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สี่ห้าห้าสี่นะครับผม จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ